สวัสดีเช้าวันจันทร์ต้นสัปดาห์ใหม่กับผมวัดนะครับใน bgn Daily Quest Podcast ประจำวันฟังแล้วได้ เอ็กซ์ พี ผลเลือกตั้งก็ออกไปแล้วครับทุกคนได้ทำหน้าที่กันไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้แล้วครับผมอ้าวแต่ว่ามาเข้าเรื่องของเราดีกว่ากับช่วงบอร์ดเกมอัปเดตครับผมเพื่อนๆครับเคยสังเกตกันไหมครับว่ายุคนี้เส้นแบ่งระหว่างเด็กติดเกมวิดีโอเกมกับเด็กตีบอร์ดอ่าบอร์ดเกมเนี่ยมันมันเริ่มจางลงขึ้นทุกปีทุกปีแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าเราจะเปิดไปดูเว็บระดมทุนที่ไหนอย่าง Kickstarter GameFound แล้วก็ตามแต่นะเราก็จะเจอชื่อที่คุ้นเคยเต็มไปหมดเลยครับ Monster Hunter Elden Ring Stardew Valley Dark Souls Cyberpunk อย่างงี้คือรายชื่อพวกนี้ไม่ใช่รายชื่อเกมลดราคาใน Steam นะครับ แต่มันคือชื่อบอร์ดเกมที่ผ่านการระดมทุนกันเป็นหลัก สิบ ล้านร้อยล้านครับผมคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมค่ายเกมถึงแห่กันมาเอาวิดีโอเกมมาทำเป็นบอร์ดเกม และไอ้ที่ออกมาเนี่ยมันปังหรือมันจะพัง คืออาจจะมีดีแค่โมเดลสวยอ่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเทรนด์นี้กันครับ เหตุผลข้อแรกครับแบบตรงไปตรงมาที่สุดเลยก็คือแน่นอน fanbase ฐานแฟนคลับเนี่ยคือการที่บอร์ดเกมจะสร้าง ไอ พี ใหม่ให้คนรู้จักเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากครับ แต่ว่าถ้าคุณแปะชื่อว่า Elden Ring ลงไปหน้ากล่อง คุณมีลูกค้ายืนรอจ่ายเงินทันทีล้านคนทั่วโลกครับ โดยที่คุณแทบไม่ต้องโฆษณาเลยว่าเฮ้ยเกมนี้เล่นยังไงเออระบบเกมเป็นยังไงด้วยซ้ำสองคือเรื่องของสะสมครับ คือเกมเมอร์เนี่ยชอบสะสมพวก figure อยู่แล้วใช่ไหมพอมาเป็นบอร์ดเกมที่มีพวก miniature นี่ตัวละครหรือว่าพวกบอสมังกรตัวใหญ่ๆ มันก็คือความคุ้มค่าในสายตาของพวกเขาครับ ซื้อไปไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไร ก็ตั้งโชว์ก็ยังดี มันเลยกลายเป็นสูตรสำเร็จไปแล้วใน Kickstarter ครับว่าชื่อดังบวกโมเดลอลังการเท่ากับระดมทุนทะลุเป้า แต่เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ใช่ทุกเกมนะครับที่จะบอกว่ามีดีแค่เปลือก หลาย ๆ เกมก็เป็นเกมที่ได้รับคำชมล้นหลามเหมือนกันว่า เฮ้ย ถอดจิตวิญญาณของต้นฉบับเกมออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม มาดูตัวอย่างเกมที่ปังกันบ้างครับ Stardew Valley The Board Game ครับ ใครจะไปคิดครับว่าเกมปลูกผักชิลๆเนี่ยจะกลายเป็นบอร์ดเกมได้ แต่เขาทำได้ครับ ตัวเกมถอดแบบความร่วมมือกัน co-op อย่างที่เราเคยพูดไปได้ดีมากนะครับ แล้วก็เราต้องช่วยกันปลูกผักตกปลาขุดแร่ให้ทันก่อนหมดปี ความกดดันมันมีนะครับ แต่มันยังคงได้รับบรรยากาศอบอุ่น แล้วก็งานภาพที่น่ารักไว้แบบครบถ้วน เป็นตัวอย่างของการ adapt ที่แบบได้เข้าใจหัวใจของเกมจริง ๆ อีกเกมหนึ่งครับ Monster Hunter World ครับ The Board Game อันนี้คือที่สุดของสาย Boss Battler ครับ ในวิดีโอเกมเนี่ยเราต้องศึกษาพฤติกรรมของ Monster ใช่ไหมครับ ในบอร์ดเกมก็เหมือนกันครับ แต่เขาจะทำมาเป็น deck การ์ดบอสที่เราต้องเดาทางมันนะว่ามันอ่ะจะตบซ้ายหรือมันจะพ่นไฟ คือถ้าเราวางตำแหน่งตัวละครผิดคืออะไร คือตาย มันจะเราความรู้สึกของการล่าและการ draft ของออกมาได้สะใจมากครับ จนแฟนพันธุ์แท้ยังยอมรับเลยครับ ทีนี้เรามาดูมุมมืดกันบ้างครับ อะไรคือสัญญาณเตือนว่า เกมนั้นอาจจะเป็นเกมที่พังได้ นรกของการจัดการครับ มีหลาย ๆ เกมนะแป้งเป็นเกมที่ดูแล้วไม่น่าจะดีแน่ ๆ มันคือแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจมาก แต่อย่าลืมนะครับว่าในวิดีโอเกมเนี่ยในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีวิธีการดีไซน์ออกแบบมาที่ที่สามารถอำนวยความสะดวกในการเล่นของเราให้เราเล่นง่ายที่สุดถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณเรื่องคะแนนคำนวณเรื่อง damage ลบเกราะคูณ critical ให้เราภายในเสี้ยววินาทีอ่ะแต่พอมาเป็นบอร์ดเกมเนี่ยบางเกมเราต้องทดเลขเอาเองถูกไหมบางเกมเนี่ยพอมันพยายามยัดเยียดระบบให้เหมือนกับคอมเป๊ะๆเนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องมานั่งบวกเลขแทบทุก turn ครับเลือดลดทีละ หนึ่งถึงสอง แต้มเล่นไปชั่วโมงหนึ่งเล่นผ่านไป สอง turn แบบนี้คือพังครับความสุขมันจะลดลงเพราะว่ามัวแต่ไปสนใจไอ้สิ่งที่มันทำให้เป็นภาระในการเล่น สอง คือ miniature ที่บ้าเลือดครับเกมที่กล่องใหญ่ๆเท่าบ้านละกันอ่ะสมมติราคา สามหมื่น มีโมเดลร้อยตัว สองร้อย ตัว แต่กางออกมาแล้วกติกามันโหวงเหวง หรือว่าเดินเดินตีตีทอยเต๋าจบ แบบนี้คือการขายของเล่นแถมกระดานครับ ถ้าคุณเป็นสาย paint miniature อย่างเงี้ยโอเครับได้ แต่ถ้าคุณเป็นสายบอร์ดเกมแล้วอยากเล่นกับระบบที่ดีๆ อันเนี้ยอาจจะน้ำตาตกในได้ สรุปนะไอ้เทรนด์วิดีโอเกม to boardgame เนี่ยพี่ว่ามันยังไปต่อได้ยาวๆแหละตราบใดที่ผู้พัฒนาเกมเนี่ยยึดหลักการที่ว่า adaptation ไม่ใช่ duplication นะครับการดัดแปลงที่ดีก็คือการอะไร ดึงเอาความรู้สึกหรือ feeling ของเกมนั้นน่ะออกมาไม่ใช่การ Copy กลไกมาทั้งดุ้นพอเปลี่ยนแพลตฟอร์มเนี่ยบางครั้งมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดนิดนึงด้วย เพื่อนๆล่ะครับ มีวิดีโอเกมเกมไหนที่อยากจะให้ดัดแปลงเป็นบอร์ดเกมบ้าง หรือว่าใครเคยเจ็บตัวเกมไหนมาแล้ว คอมเมนต์มาเตือนภัยมาป้ายยากันได้นะครับพรุ่งนี้วันอังคารเตรียมพบกับรีวิวเกมอะไร จะสยองขวัญแค่ไหนห้ามพลาดครับ วันนี้พี่วัดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ